ประมาณนี้
ลองพื้นเลยจ้า
ลองพื้นเลยนะครับ 16 อรหันต์16อรหันต์
ทีนี้บวกเซนส์ฝันนะ คือมีตัวนั้น คือปกติถ้าฝันเป็นแสงนะ ถ้าตัวเลขเป็นแสงค่อนข้างจะ confirm นะ
confirm เลยแน่นอนเลย
รู้สึกว่าน่าจะแน่นอนนะ ทีนี้ผมก็เทียบข้างลดหลั่นแต้มหนึ่งคืออยู่ใน16อรหันต์เราเนี่ยลองพื้นไว้ไม่ขาดทุนนะ
อะไรนะเขาเรียกว่าบนล่างใช่ไหม
เมื่อกี้ออกอะไรนะออก19
19จ้า
ก็อาจจะไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้ละนะ
ครับแถวนี้แหละชี้แล้วนะครับดูมือครับ
อาจจะไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับอยู่แถวนี้
ดูปากกาด้วย
เลขไม่กี่ตัวเลย
ละ คืออยู่ในโซนนี้นะครับบอกตรงๆเอาแบบนี้ดีกว่า เพื่อให้ทางแคบที่ FC ฝันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าแม่นไม่แม่นนะแต่ผมจะชี้แนวทางว่ามันเข้ากันได้ไหมก็ถือว่าเข้ากันได้ และมีแสงด้วยเลขมีแสงก็ถือว่าใช้ได้แต่เราจะไม่บอกตัวเลขเลขอยู่โซนนี้จ้ะ เลขอยู่โซนนี้จ้ะ
ดูนะครับ
นี่นะเริ่มบอกไปใบทีละนิดเลขโซนนี้นะจ๊ะ ตัวไหนไม่รู้นะครับตัวไหนไม่รู้นะครับก็ไปจับเอาเอง โอ้แค่5ตัวนี้จับไม่ถูกก็เลิกโอ้แค่5ตัวนี้จับไม่ถูกก็เลิกซื้อหวยซะ
แจ็คซิวาจังใดล่ะ
ซื้อเอาหมดโหลด ซื้อเอาให้หมดโหลด
คือ
<laughs> เอาจัง 16 อรหันต์นั่นแหละ
ทั้งนี้และทั้งนั้น
เออ
ทั้งนี้และทั้งนั้น 16 อรหันต์มีเปอร์เซ็นต์ออกทุกตัวนะจ๊ะอย่าลืมบางครั้งพ่วงบนพ่วงล่าง
แต่วันเน้นที่5 ตัวนะครับ
ที่
ลอตเตอรี่ไว้ดีที่สุดจ้ะ
ถ้าเกิดเรามองบางทีบางครั้งอาจจะเลขศูนย์ที่เรามองว่าเป็นตัวเต็งอาจจะไปกองอยู่ข้างหน้าของรางวัลที่1ก็ได้นะครับมันคือมันจะมีจุดพลิกผันเหมือนกันหมดนะ เพราะมันมา8 2รอบแล้วอาจจะมีศูนย์ไปพ่วงอยู่ รางวัลที่1อาจจะมีศูนย์อยู่ตัวประมาณหลักหมื่นหรืออะไรประมาณนี้เป็นไปได้ด้วย8มาแล้วก็น่าจะศูนย์อยู่หลักมันก็หลัก จะพลิกกลับตัวนี้อาจจะมาเข้ากลุ่มของ16อรหันต์ก็ใช้ได้เลยทีนี้ถามว่าอีเลขกี่ตัวฝันเห็นไม่ใช่ อะไรไง แคปนะ
ครับ
จ้า
แคปนะ
แคปเลยจ้าแคปเลย
แคปเลยนะครับ
ยังใช้ได้นะ
แคปเลย แคปเลย
แต่ปกติถ้า
ถ้าไม่โลภก็มีเปอร์เซ็นต์เด้อ
อู้ <laughs> ลุง
จัดไปจ้ะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน ยัง
แคปไปครับ
อาจจะเหมาะ
ฝันดีก็บอกกันบ้างนะคะแชร์แบ่งปัน
ไอ้ที่ของมันหนักๆเนี่ยดูนะใครรู้สึกจะหนักอยู่นะ
<laughs>
ฉันหนักอยู่นะจ๊ะ
พอใช้ได้อยู่
ดูนะจ๊ะดูเพื่อนด้วยจ้ะ
ครับก็ดูแคปใครที่ยังไม่แคปก็แคป ตัวเลขชัดไหมครับ ถ้าไม่ชัดก็งวดนี้ถูกกับพากันไปซื้อโทรทัศน์เนาะ
จ้ะแล้ว
ซื้อจอ
บลูทูธเข้า
เสียบเข้าเลย
10ซื้อจอ42นิ้วเลย
ขยายเลยผมจะได้
โซนี่เวกัสเลย
42 นิ้วเลย
ซื้อทุกหลังคาเรือนเลย
ใช่
ครับ
ให้ถูกกันทุกหลังคาเรือนนะ
<laughs>
ก็พยายามอย่าทิ้งนะเพราะว่าบางครั้งเรามาลุ้นดูว่า
16 อรหันต์นะครับ
บางครั้งก็โอกาสไม่ว่าจะเป็น8หลักแสนหรือแปรปกเนี่ยสลับบนสลับล่างมีค่าเท่ากันไม่ว่าจะเป็น8หลักแสนหรือแปรปกเนี่ยมีโอกาสเป็น3ตัวทั้งคู่เลยอาจจะชิงดำกันระหว่างบนกับล่างแค่นั้นละ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วเนาะ
ครับ
ยังไม่มีอะไรละตอนนี้
ไม่เปลี่ยนแปลง
รักเดียวใจเดียวจ้ะ
รักไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เลขบ้านนอกบอกด้วยใจ
ผมเชื่อม
บอก
<laughs>
ต่อทีวีชัดมาก
นานเห็นบอกโอ้ข่าวทาย
คนเบิ่งจอใหญ่กับเขาท่าแล้ว
คนเมืองจอใหญ่กับชัดจงโป่งแล้วนะ
เออสัตว์จุ้งเลย
แน่ คนเราไปดูกับจอหน่อยๆโอ้ย
<laughs> อืม
ฮีตาก็ไปเห็นอีกแต่ก็เป็นตาเหลือต้นนะ
<chuckles> ขยี้ใต้แล้วขยี้ใต้อีก
บางคนก็ยังไม่มีเงินซื้อเนี่ยเราก็มีปัญหาตรงนี้เราก็เห็นใจกันทุก
ครับ
ใช
คน
่
อืม
นะครับก็อยากให้ถูกหวยกันเยอะก็ไปซื้อโทรทัศน์จอใหญ่เนาะ
ครับ
จะได้ดูผม
ต้องไป
อ๋อไฟสว่างมากมันเลย ไอเนี่ยโฟกัสไม่ถูกไง
นี่กุมภา
อืม
เพราะผมดูผ่านไปแล้วเพราะว่างวดที่แล้วผมก็ดูแล้วล่ะ พอเข้า03 03แล้วมาเข้า224ความเป็นไปได้อ่ะ คือจุดนี้มันมาเข้าครึ่งท่อนของช่องแล้วก็ ทีนี้รูปเขามานะที่จุดเด่นเขาคือรูปเขามามันเป็นรูปดอกบัวนะ
ดอกบัว
ถามว่าทำไมต้อง เปลี่ยนโฟกัสหรือเปล่าผมเห็นหมดแหละที่เอ่ยมานะ ผมไม่ใช่ดูพศเดียวผมดูตั้งแต่พศ33อ่ะ ผมไล่หมดทุกช่องอ่ะ แค่มาดูแค่พศเดียวไม่เท่าไหร่หรอกต้องดูเยอะๆกว่านั้น ไปทำการบ้านให้เยอะกว่านั้นนะ <laughs> แต่ คือผมดูทุกจุดจ้ะ ดูทุกจุดไม่ใช่เฉพาะพศนี้ผมย้อนไปดูหมดทุกที่อ่ะจากพศ
ทีนี้มันเกิน
ปี 33นี่ผมก็ดู35 34 35ผมก็ไล่มาทุก
20 กว่าปีนะเนี่ย
คือถ้าไม่ใช่จะไปดูจุดเดียวนะครับตัวนำร่องเขามีเยอะหลายที่อยู่ นอกจากผมไปเจอแบบเคยเจอนะโอ้โหกระดิกไม่กระดิกเลย3ตัวนะไม่กระดิกเขาจะดันไปยังไง
มีการบอกว่า5885มาไหมจ๊ะ
จะมาจะให้คอมเมนต์
<chuckles>
อันนั้นเป็น
อันนี้
ถ้าจะให้คอมเมนต์ผมไม่ฟันธงเพราะว่า จุดเปลี่ยนของหวยมันมีหลายอย่างคือ จะมี3ตัวหมุน2ครั้ง
ใช่
แล้วก็มีอะไรแทรกเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหม
อืม
ถามว่าคนฝันเห็นปลาเยอะไหมงวดที่แล้วเยอะมาก
ตัวบน เยอะมาก
ให้ผมแปลมีเกือบ8 2 2 8 8 8อยู่ในนั้นละ แล้วไปไหนหวย
อยู่ข้างล่าง
ไปอยู่ธกส.กับออมสิน
สินใช่
นี่ จิตใจคนเวลาคิดเรื่องหวยอ่ะถามว่าต้องดูเซนส์ตัวเองว่าเราเกี่ยวข้องกับอะไรมั่ง คือผมไม่ต้องพูดหรอกอยู่กับลอตเตอรี่อย่างเดียว
จ้ะ
ถ้าได้ฝันแล้วเป๊ะ นี่นะคือนี่มันเราต้องวัดจิตใจแล้วเราใจเราอยู่กับอะไรบ้าง คือผมจะไม่ชี้แนะแนวนะเพียงแต่บอกว่าคุณฝันแล้วใจคุณอยู่กับอะไรมั่งต้องไปแยกแยะก่อนนะ ถ้าแยกแยะไม่ออกแล้วตัวเลขมันจะสับสน ผมก็มองภาวนาเห็นหวยออก ก็ธกส.กับออมสินฮะ
อืม
8228เลขเราเข้า 100% ผมบอกว่าเนี่ยคิดในใจนะ โป๊ะจริงๆอ่ะนี่คือมุมมองเราจะประมาณนี้พอสังเกตหวยเราถ้าเกิดไปออกธกส.ออมสินแล้วมันจะไม่ออกได้ใหญ่นะ
อืม
สังเกตดูอ่ะ
ครับ
ใช่ใช่
สักทุกครั้งเลยเพราะว่าจำได้อะไรเลขอะไร 10หรือ01ไปออกธกสของเราจะไม่ออก
ใช่
มันจะเป็นอย่างนั้นผมจำได้ผมจะจำได้ อันนี้คือข้อมูลพยายามไปศึกษาเยอะๆอ่ะ <laughs> ทุกอย่างคือแนวทางบอกกันได้ไม่เป็นไรผมก็จะชี้แนวบอกต่อว่า
ใช่
ควรจะไปดูเยอะกว่านั้นไม่ใช่ไปดูพศเดียวไปดูทุกพศจ้ะ
ดูลุงป๋องเขียนให้อย่างเดียวแค่นั้นพอ
จ้ะจ้ะ กันแล้วไปบวกกับเซนส์ฝันแนวทางเรามีแค่นั้นเองนะ
ใช่
แนวทางก็มีแค่นั้นกับเซนส์ฝันก็ถือว่าใช้ได้มากที่สุด
ลุงเปิดไฮโล
เปิดไฮโล
ดี อย่าบอกว่าเด้อ
ใหญ่แท่งหนูหลาย
บ่ได้เปิดไฮโลได้งวดนี้บ่ได้เปิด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  เปิดสมุดเฉย
แย้มแย้มแย้มก็ไม่ได้แย้มนะ
เปิดกระดาษ
ๆไม่ได้แย้มเปิดสมุดเฉยๆ
<laughs> เปิดสมุดเฉยๆเนี่ยเปิดสมุดออกมาแล้ว
เปิดสมุดเฉยๆไม่ได้เปิดไอ้พวกนั้นไม่ได้เปิดหรอก
อืม อืม
นะครับก็
นี่นะ16อรหันต์นะ
เริ่มจะมาเริ่มจะมีเดี๋ยวสงสัย ก่อนหวยออกวันสองวันน่าจะมีแดงมาอีก <laughs> น่าจะมีแดงมานะ3 ตัวเลยมั้งงวดนี้อยู่ยากนะ มั่วไปจนถูกอะไม่ใช่แม่นหรอกมั่ว
ไม่ใช่แม่น
โมโมโม
โม้จนถูกที่อะ
โมละ
แต่ผมมัน
มองมา
มานั่งดูพศ55ก็น่าสนอยู่ ผมก็ดูตรงนี้อยู่ ถ้าคนอื่นอาจจะดูไม่รู้ผมเข้าใจผมอยู่คนเดียวผมจะอธิบายก็ผมไปตั้งต้องไปตั้งชาร์ตใหม่ มันเหมือนกับสอนนักเรียนนะต้องมาตั้งชาร์ตแล้วขยายตัวเลขแล้วให้เห็นกันถามว่าจะทำไหมอูทำยากนะไม่มีค่อยมีเวลา ถ้าจะสอนเป็นส่วนตัวก็ไม่รู้จะสอนยังไง ก็พยายามแท็กก็ส่งตัวนี้ไปใครจะถามสอบถามก็จะอธิบายเป็นรายละเอียดไปทีละนิดทีละนิดยังมีอยู่อีกจุดหนึ่งน่าสนใจมาก เดี๋ยวนะแป๊บเดียว
ออก6 4 เอียว
คือทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเลย
6 4 เอวมัน11ไฮโลเลยนั่น
นะครับ
มันมีตัวไหนมั่งอ่ะ
ฝันหมาตัวเองตายแล้วฟื้นจ้าไปก็เบื้องต้นสุนัขก็สี่ขาตายก็ศูนย์ก็ไม่น่าจะพลาดนะแต่ว่าบางครั้งก็ไปออกตัวหน้าเราก็สับสนอยู่นะ รู้ว่าตัวหน้าไปออก อะไรที่มันลงด้วยสนสีแล้วมาตกกับเลขกลุ่มของแปรปกก็ถือไว้ใช้ได้อะ แต่เลขสูตรนี้เนี่ย คุ้นๆนะแต่ผมยังอนัตสัญญาณไม่ออก คือผมดูไปหลายที่แล้ว คือทุกอย่างเป็นที่ต่อกันหมด ถามว่าเมื่อกี้ผมดูไหม เดี๋ยวขอเวลาแป๊บเดียว ทีนี้มันสุดเส้นแล้วเมื่อกี้เปิดไม่เปิดก็จะแทงนั่นผลแม่โอ้ข้าฟ้าไว้
กรอบ
ลองพื้นไหม
กรอบตื้นจะโผล่ไหมเขาขออีกแล้ว
โอ้เพิ่นยามได้นั่น เพิ่นหยาบกว่าอาจจะมีจ้าอาจจะมีจ้าแต่ขอเวลาสักนิดก่อน
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
เพราะว่า
ใกล้ใกล้ใกล้ๆวันเนาะ
ขอเวลาอีกวันสองวัน
ใกล้ๆ เออ
เราน่าจะมีไฮไลท์อยู่นะ
กรอบตื้นรอนะจ๊ะใจเย็นๆ
น่า ปีที่แล้ว095ใช่ไหม
095
ปีก่อนนู้นออก เก็บข้อมูลอยู่ในสมองหมดทุกอย่างนะ คือลองบวกเซนส์ตัวเองไปก่อนถามว่ากรอบตื้นจะโผล่ไหมเดี๋ยวผมบางครั้งผมจะเล่าให้ฟัง ทำไมกรอบตื้นงวดที่แล้วถึงเกิดบางครั้งผมว่างจากออนไลน์เสร็จผมก็จะนั่งคิดของผม กระดาษทุกแผ่นผมจะใส่ ความคิดไปเยอะๆทีนี้พอถึงเวลาก็จะมาเอง ทีละเอ้าตัวนี้คุ้นๆมันจะมาเองแล้วคุ้นๆนะ
เซนจะมาเอง แบบ ใช่
ตัวนี้น่าจะใช่ประมาณนี้ ความคิดผมจะแวบผมจะรีบทำไว้ก่อนจะจำไว้แล้วผมจะติ๊กไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะบอก
เดี๋ยวให้ลุงป๋องไปทำก่อนนะคะกรอบตื้น
คือมันจะมาเองนะความคิด
มาเอง
คือการดูตัวเลขแต่ละหน้าแต่ละปีอ่ะ ไม่ใช่ใส่ความคิดเดียวนะ
อืม
รอบรรจุกระสุนกรอบตื้น
อ้าวลูกพี่เอ้ยเตรียมอัดเต็มที่
<laughs> เขาขอกรอบตื้น
<laughs>
16 อรหันต์ก็พอละมั
เอ้อ
ง
ไม่
ลองพื้นไปก่อน
เขาอยากได้สามหรือเปล่า
อยากได้3 ตัว
ใช่พอกรอบตื้นมาทีไรมัน
16 อรหันต์กับอะไรนะกับห้าแถวบ่ อืม
กรอบ
16 อรหันต์กับแปรปก
แต่โอ้ย
ขนาดนั้นก็น่าจะได้กันละมั้งแต่16 อรหันต์ก็คุ้มแล้ว
อืม
เพราะว่ากรอบตื้นมาทีไรมาสามตัวทุกทีเลย
ก็ไม่รอดนะไม่น่ารอดวันนี้ FC น่าจะถูกกันเยอะอยู่
ไม่เคยลอง
เราโม้มานานแล้วเกือบชั่วโมงกันนี่
ใช่ใช่
โอ้
อืม
มีอะไรกลุ่มแอดมินจะถามอะไรบ้างไหมมีถาม
โมนะ เออมีอะไรถามเข้ามาเลยครับ
เราทีละช่องเอาคนสุรินทร์ก่อนนะ
คนสุรินทร์จะถามอะไรเข้ามาเลยนะครับ
กระจาย ถามมา แอดมินถามก็ได้
อืม
แล้วช่องโชคดีว่าไงอ๋ออันนี้ช่องเจ้าทรัพย์ถามว่าผ่านเห็นพ่อนี่เสียไปแล้วใช่ไหม
3 วันแล้ว 4 วัน เสียแล้ว
เกิดพ.ศ.อะไร
อุ๊ย ไม่บอกได้ไหม
บอกได้บอกได้บอกยังไงก็ไม่เคลื่อนอ๋อผมจำได้
2502
2502จำได้ตอนพ่อเสียอายุเท่าไหร่
เอาของมาให้ด้วยนะ มีจะเอาของมาให้
ก็ถูกแล้วปกติก็ถูกแล้วจัดหนักไปเลย จัดหนักได้
ใช่ แล้วเมื่อคืนฝันว่าได้ เหมือนแบบซื้อไปนะแล้วก็บอกเขาบอกว่าให้ของแค่สองคนเองให้หนู
แต่ถูก2 ตัว
อื
แย่
หลักร้อยเปลี่ยนนิดหน่อย
ม
โอเค
หลักร้อยเปลี่ยนนิดหน่อยนะวันนี้ ถ้าได้ไปแล้วเจ้าทรัพย์ได้ไปแล้วก็ใครอยากคอมเมนต์ถามก็ถามเป็นตามช่องนะ
ครับผมฝันว่าฝันขับรถโดยสารขับรถโดยสารคันเก่า
แล้ว คนสุรินทร์ คันเก่า
นี่
เบอร์นั้นเบอร์41เบอร์รถโดยสาร41สมัยก่อนนะผมจำได้เลย
เลขเก่าอะไรนะไอ้ลุงป๋องเขียนอีกไหม
มาอีกแล้วคนสุรินทร์อยู่กับเลขเก่าคน
แหม เออ กับเลขเก่า
เลขเก่า
เลขเก่างวดที่
งวดที่แล้วผมฝันเห็นบ้านเก่าแต่งวดนี้ผมฝันเห็นรถเก่า
เอา
รถเก่ารถเป็นรถอะไรรถสี่ล้อ
ครับ รถโดยสารรถสี่ล้อ
ปิกอัพ
รถ เขาเรียกว่ารถโดยสารเขาเรียกรถอะไรรถสองแถวอ่ะสองแถวอ่ะ
รถโดยสารบ้านเฮานั่ง รถหกล้อ
สมัยก่อน
สมัยก่อน
แต่ทะเบียนรถจำไม่ได้เนาะ
41
ทั้งสี่ตัวจำไม่ได้
สี่ตัวจำไม่ได้
ทะเบียนมันมี
441หรืออะไรประมาณ
รถมันแต้ม40ก็ได้401ก็ได้รถเก่า
อืม
แต่ที่มุมมองของเลขเก่าออก095
โอ้จัดเลย
อืม
แล้วงวดนี้5995ดังมากอั้นน่าจะอั้นอีก
อืม 59อีก
ก็ซื้อ59ไม่ได้แล้วก็ซื้อ09ไปแค่นั้นนะ
เออ
นั่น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 
นั่นเขารักเขารักแล้ว
ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ
ถ้าเลขเก่านะถ้าเลขเก่านะถ้า
เลขเก่า
ครับ
ใครฝันเกี่ยวกับเลขเก่าๆแล้วซื้อ059ไม่ได้เราก็ซื้อ09 ได้
อืม
นั่นนะ
นะได้
ฝันว่าควายตาย
อืม
ควายตายก็ถ้าบ้าน
ควายไล่ขวิด
อ๋อควายไล่ขีดปกติควายสี่ขา เขาก็สอง
FC ถูก5 งวดติดต่อ
เอ๊ะจะมาเกี่ยวหรือเปล่าเนาะ
อืม
FC ถูก5 งวดติดต่อกัน
แสงจ้าเป็นอยู่กับกล้องครับอาจจะกำลัง
กล้อง 3 ตัว
มันมีอะไรที่มาใกล้โฟกัสมาแต่
โฟกัส ใช่ใช่
ไฟ ด้วย
กล้อง
ไฟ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 สว่างค่ะขอบคุณนะคะ
ไฟมาใหม่นะครับไฟสว่าง
ก็ถือว่าจ้าไม่เป็นไรมั้งเนาะ
อืม
จ้าก็ไม่เป็นไรก็อย่าให้แต่ผม มืดก็พอปกติก็ดำอยู่แล้ว
อืม
ลุงป๋องไม่อยากมืดนะคะ
ไม่อยากมืดเกินไป
ทนเอาหน่อยค่ะ
เราต้องลดไฟหรือเปล่า
อืม
ดูทางเลขว่าเขาเดินมายังไง
ขนาดเรา อ๋อ ชั่วโมงแล้ว
นะครับชั่วโมงแล้วมั้ง
ใช่ใช่
จะมีอะไร
มีอะไรถามไหมคะ
พิเศษ
เอามีอะไรถามมาเลยเด้อ
ฝันว่ายายมาขอเงิน 20,000 ก็จัดไปเลย2002 00ง่ายๆยายก็เป็นคนแก่ก็920ไปจัดง่ายๆจัดไปเลยจัดหนักๆเลยจ้ะ
นี่ <laughs> ฟัง
จั
ได้ยินไหมจ๊ะ
ดหนักๆได้ไหมจ๊ะประมาณนั้น
จ้ะ
ฝันว่าได้จับทองด้วยเป็นตัวเลขด้วยฝันว่าได้จับทองด้วยเป็นตัวไหนจะทองจะไปไหน ทองเบื้องต้นน่ะส่วนมากการฝันเห็นทองส่วนมากจะเป็น02 02ถ้าไม่กำหนดว่าทองคำแท่งอะไรจะเป็นสร้อยส่วนมากเป็นทองเป็นสร้อยอะไรเป็น0มา02 04นะครับ
พอเห็นในกรอบหรือเปล่า
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ